คุณผู้ชมคะจริงๆนี่ก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะคะแต่หมายขอพูดถึงบรรยากาศสุดอบอุ่นงานนี้กันหน่อยดีกว่านะคะโดยภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์ค่ะและก็กลุ่มของคนรักหมอนายแพทย์ชลน่านนะคะศรีแก้วค่ะเขาได้จัดกิจกรรมนะคะสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ในปี 2567 นะคะโดยในงานนี้นะคะมีดร.ก้องล่านะคะแล้วก็ดร.ยาดานะคะรวมถึงกลุ่มของคนรักหมอได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรปีใหม่ขึ้นนะคะในวันสงกรานต์ให้กับคุณหมอชลน่านศรีแก้วนั่นเองบอกเลยว่าพิธีนี่นะคะอบอุ่นชื่นมื่นมากๆดูสิคะพี่ทิพย์แล้วก็แม่นัทก็ไปด้วย
ใช่
มีเสียงสัมภาษณ์นะคะรวมถึงบรรยากาศการอวยพรปีใหม่มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะได้รับ ความเมตตานะครับได้รับพลังจากพี่ๆน้องๆชาวนักกอล์ฟของพวกเรานะครับอย่างสูงยิ่ง ที่รักษาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามคือช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับได้มารดน้ำดำหัวขอพร ขอโชคขอพรกัน ผมเองนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นสูงสำหรับประเพณีที่ดีงามอย่างนี้ของพี่น้องประชาชนคนไทยเรา เราต้องช่วยกันรักษาไว้ครับในโอกาส วันสงกรานต์ที่ผ่านมาตลอดจนปีใหม่ที่จะถึง และเป็นปีตลอดไปเนี่ยก็ขอ อำนวยอวยชัยนะครับให้ทุกท่านทุกคน สิ่งสำคัญที่สุด สุขภาพดีครับ สุขสำคัญที่สุดคือสุขภาพดีมีความเจริญมีความรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมตามมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการครับ
โอเคเยี่ยมมากค่ะขอบคุณ
สาธุขอให้สุขภาพดีนะคะปราศจากโรคปราศจากภัยกันทุกท่านเลยค่ะ